ครับวันนี้อยู่กับผมแมมอนนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเกม pokemonemeraldversion นะครับ แล้ววันนี้ผมจะไปท้าไปท้ายิมแบบด่วนจี้เลยนะครับ เพราะผมขี้เกียจสู้เยอะนะครับ ถ้าผมจะไม่สู้ไอ้บ้านี่ไม่ใช่เหรอไอ้ กระเทยวะเนี่ย ถ้าผมจะไม่มีผมสู้ไอ้ห้านี่ไปแล้วนะครับ นี่นะครับผมก็สู้ไอ้ห้านี่ไปแล้วเหรอ เออผมก็สู้ไอ้ห้านี่ไปแล้วนะครับ นี่เซิร์ฟนะครับ มันนี่แหละไอ้บ้าเอ้ยทำไมแก โอ้ยลืมฮิวให้เขาผม ต้องเสียใจมากนะที่ลืมฮิวครับผม ผม ผมลืมฮิวให้มันครับผมผมก็เลยยังใส่ผมก็เลย ยังทำบ้าแล้วมันไม่ได้เลยกวนประสาทชะมัด โอ้ย บอกแล้วไม่ใช่กวนประสาทธรรมดา กวนตีน อึบอึบมา สวัสดีครับคุณแซนสตอม Get off here <laughs> ถ้าใครอยากถามนะว่าไอ้เซิร์ฟเนี่ยมันทำอะไรได้ ผมก็จะตอบแบบรวดเร็วเลย นะครับแต่ผมก่อนอื่นผมขอไปที่ทะเลแป๊บนึง เนี่ยผมจะตอบแบบนี้เลย ซอนี่เฟี้ยวเงาะถุย เฟี้ยวบ้าอะไรเนี่ย ทำเมียหนึ่งโฟโลเฟี้ยวมีผมคนเดียวมันหล่อจริงเลยนะเนี่ย ทุยเขียวปะเนี่ย ถ้ามีจะมาร้องเพลงคาราโอเกะ เงียบเกียนนะผมผมเกลียนนะครับ นี่โคตรเกรียนเลย ถ้าใครบางคนถ้าใครอยากถามว่าเกรียนตรงไหน ผมก็ไม่ตอบหรอกเว้ย ไอ้นี่มันยังท้าได้อีกเหรออยู่ไกลขนาดเนี้ยอยู่ไกลขนาดนี้ยังท้าสู้ได้อีกเหรอ โอ้เฮดหลับ หลับภายในทีเดียว ลดการโจมตี ไปต่อ โกลเด้นเฟดดี้ทุยโกลเด้นเฉย คามิโอเล่ไฟแนนเฟดดี้วอเตอร์สปอร์ตเหรอ กดกาก หลับผมไม่หลับเพราะไอ้ เอสเคไม่หลับไฟนอล โอเวอร์เฮดหลับ มันไม่หลับแต่ละมามาเราไม่หลับแต่ว่ามันหลับแทนนะผม มาต่อ เวลเก้าก็ชนะดีครับอย่างเงี้ยหลับ เวลสามหกวิวัฒนาการล่างเมกาทุยวิวัฒนาการธรรมดา ตึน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 ทุย มาแล้ว บาสเคนแต่ผมยังตั้งชื่อมันว่า ทอชิกอยู่ บราสคิก ไอ้ดอกสแมัชแกกากออกไปซะ ใช้ไม่ได้เอาพริกไปไอ้พริกกาก ไอ้พริกมันกากนะครับ เพราะฉะนั้นโอ้โหไอ้นี่ป่านี้มันวิวัฒนาการแล้วเนี่ยโอ้โห จับก่อนดีกว่าเพราะยังไม่มีไอ้นี่ร่างวิวัฒนาการ โอเกตบอลแหละชิวๆแหละ Get ball Get off of here ทุยชิวๆงานนี้เก๋ๆไม่เอา nickname หรอกเว้ย จะเอา nickname ก็บ้าแล้ว nickname เป็นชื่อกากๆไอ้พวกไอ้เหี้ย นี่นะ ผ่านไปอย่างง่ายๆดันดายนะครับ แล้ว ผมจะมาทำนี่ทำแปะอะไรครับ ยี่สิบเก้าป่านนี้มันก็วิวัฒนาการแล้วแต่ได้เวลสามสิบแล้ว ฉะนั้นยิบ เวลยี่สิบเก้าขอบอกเลย Lady Face ทุย ก็เออแหละ Lady Face ไปแล้ว ไอ้บ้าแกจะมาท้าข้าทำไม แกแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนดีไหมฮะ ฮะบราสคิกไปซะ เรียบร้อยบราสคิกเป็นท่าในตำนานทุยบราสคิกลูกเตะมหาภัย ทุย ตั้งชื่อบราสคิกเลย อัคคีสลาตัน ตรงหน้า <laughs> ตรงหน้า มาต่อโกลเด้นเฟดดี้ทุย อัคคีสลาตัน เรียบร้อยหลับ ก็ใกล้ถึง ใกล้ถึงเวลาจบคลิปแล้วนะครับ เพราะผมจะเดี๋ยวนี้ผมจะอัดคลิปแค่วันละสิบเก้าล้านนาทีทุยเจ็ดนาทีเออ ลงดิเออ ไอ้บ้าพวกนี้ท้าอยู่นั่นแหละ เก่งนักเหรอ โดนบัสคิกมึงเตะ ในตำนานทีเดียวก็จอเล่าไม่ต้องมาท้าเยอะๆกวน ขอบอกก่อนนะครับที่พวกนี้มันมาท้ามันไม่ได้มาท้าสู้ครับมันมาท้ากวนผมครับ แล้วผมก็จะไปต่อ ในที่ที่ไม่มีใครเคยไปมาก่อน เฮ้ยแถวนี้ใครๆเคยไปแล้วเว้ย โอ้โหไอ้บ้าอย่างนี้ใครจะผ่านแล้ววะ นี่เมื่อข้า ไม่เราไม่เคยจับนายก็จริงแต่นายกาก เกือบพูดหมาอีกาแล้ว อ้าว ไหนๆมันก็เลย แล้ว จบคลิปแล้วค่ะ